สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอดูยัง
สวัสดีค่ะ เอดูยัง
นี่คือเฟนกับตังเมนะคะ เป็น brand ambassador ของโครงการ EduYoung ในปี 2023
วันนี้เรากับเฟยนะคะ จะมา Update ชีวิตหลังจากที่อยู่บริสเบนเราอยู่ที่นี่มา 9 เดือนแล้วเฟยอยู่มา
ส่วนเฟนมาอยู่ 1 ปีนะคะก็จะมา
โอเคเลย
Update กันว่าเป็นยังไงบ้างโอเคไหม
Update ชีวิตที่อยู่มา1 ปียัง enjoy กันอยู่ไหม
enjoy ไหมคะ
เอาจริง ๆ นี่ก็ยัง enjoy กับการใช้ชีวิตที่นี่อยู่นะ เพราะว่าหลายๆคนอ่ะชอบบอกว่าบริสเบนมันไม่มีอะไรให้ทำใช่ปะนี่ว่า depend person อุ้ยตายแล้วภาษาอังกฤษมาหนึ่ง
เออเลิศ
ไม่ก็คือนี่รู้สึกว่ามันแล้วแต่คนว่าแบบว่าชอบยังไงมากกว่า บางคนชอบการใช้ชีวิตแบบว่าชิลๆไลฟ์สไตล์แบบว่า slow life อะบริสเบนคือตอบโจทย์มากแล้วคือทางเราอะเรายัง enjoy นะ เรายังแบบ เรารู้สึกว่าเรายังไปไหนไม่คุ้มเลยอะมันเหมือนจะไม่มีแต่มันมีเว้ย
อ่าฮะ
มันมี
ส่วน
ใช่
ส่วนเฟนนะคะยัง enjoy อยู่ไหมยังรู้สึกว่าชอบอยู่
อืม
ทุกครั้งที่ว่าเดินเข้าไปในเมืองอะเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปกินอาหารร้านนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปนั่งตรงนี้เดี๋ยววันนี้ไปเซาท์แบงก์เดี๋ยววันนี้ไป
จริง
park นู้น park นี้หรือว่าทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังมีแบบวันหยุดอะเรายังอยากไปเที่ยวในบริสเบนอยู่ enjoy การใช้ชีวิตที่บริสเบนอยู่นะคะ
อืม
คำถามข้อต่อไปนะคะ
ต่อมา
ก็คือทั้งคู่เนี่ยได้เพื่อนต่างชาติบ้างไหม
เยอะมากก็เพราะว่าต้องพูดอย่างนี้ก่อนแล้วคือตังเมย์เรียนเป็นแบบว่าเรียนภาษาใช่ไหมเรียนภาษามา9
เยอะมาก
เดือนแล้ว เรามีเพื่อนเยอะมากเพราะว่าเราก็จะมีระดับภาษาที่ต่างขึ้นไปแล้วคือเราจะต้องมีการแบบว่าโยกย้ายระดับภาษาแล้วก็โยกย้ายห้องอยู่ตลอดอะไรเงี้ยทำให้เรามีเพื่อนเยอะมากไทยจีนญี่ปุ่นเกาหลีโคลัมเบียสเปนมาหมดเลย
ส่วนสำหรับเฟนนะคะเฟนอะเรียน cert กับเรียน dip เพื่อนอาจจะเป็นกลุ่มเดิมจะไม่ได้เป็นกลุ่มเพื่อนเพราะว่าก็จะเรียนด้วยกันตลอดเลย2 ปีเพราะฉะนั้นเพื่อนที่เนี่ยเป็นอินเตอร์กลุ่มเนี่ยเจอกันหน้าจนเบื่อกันมาเลย2 ปีแต่ว่าไม่เบื่อหรอก
พูดเลยว่ามันก็ยังมีกิจกรรมอะไรให้เราได้ออกไปหาเพื่อนใหม่
เออ
อย่างตอนที่นี่มาแรกๆอ่ะอยากฝึกภาษาเราก็ไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ใช่
social club อย่างเงี้ยเออไม่ว่าที่ห้องสมุดก็จะมีแบบว่า
เออ อืม
กลุ่มสำหรับฝึกภาษาหรือเราจะไปแบบว่าดื่ม
เอออันนี้เก๋
จริงฉันไปบ่อยมากฉันบอกเลยว่าเก๋มากใครที่มาบริสเบนนะแล้วอยากฝึกภาษานะคะลองไปกันที่ห้องสมุดดู
อืม อืมอืม เพราะฉะนั้น
conversation group เลิศแล้วเราจะเพื่อนต่างชาติบางคนอ่ะก็คือได้ภาษาอยู่แล้วแต่เขาอยากมาหาเพื่อนใช่ฉันได้เพื่อนแบบที่เป็น
จริง จริง อืมแต่เขามาเพื่อนใช่
Aussie อะไรอย่างเงี้ยจากกลุ่มอย่างเงี้ยเยอะมาก
แค่เนี้ยคือน่ารักมากเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีเพื่อนต่างชาติเราได้มีแน่นอนถูกต้อง
คือแค่เราก้าวออกไปอ่ะเออหรือเราพูดออกไปหรืออะไรก็ตาม whatever คือสามารถที่จะมีเพื่อนได้เลย
จากการที่มาอยู่ที่นี่มาเกือบ1 ปีแล้วเนี่ย มี plan ต่อจากนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับเฟนนะคะกำลังจะเรียน
อืม
cert เสร็จแล้ว1 ปีแล้วก็จะต่อ dip ซึ่ง dip มันก็จะเรียนต่อถึงปี 25 น้อยๆ
อืม
ก็คือแบบว่าอีกปีหนึ่งแน่นอน แล้วหลังจาก1ปีนั้นก็มีแผนที่จะต่อ graduate visa ค่ะ ก็คือวีซ่าหลังเรียนจบ เพราะว่าเชฟจะสามารถต่อหลังเรียนจบได้ 1.5
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปค่อยว่ากันตรงนั้นว่า <laughs> เอ๊ะ คือมันใช่ค่ะเพราะว่ามันจะมีกฎเปลี่ยนไปเรื่อย
คร่าวๆเนอะคร่าว
แล้วก็ต้องคอยติดตาม
ๆจริง ต้องคอยอัปเดตใช่
ใช่
เพราะว่าตอนนี้ก็คือกฎหมายอะไรก็ตามเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเราก็ต้องคอยอัปเดตนะคะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่
ในมุมของเมย์ก็จริงๆจะจบเรียนภาษา June หรือ July เนี่ยแหละเดือนปีนี้ แล้วก็มี plan ว่าอาจจะเรียน diploma ต่อ แต่ก็มองไว้ใช่กำลังตัดสินใจอยู่ก็คือมีหลายตัวที่เราสนใจ
ยังตัดสินใจอยู่ยัง
เรารู้สึกว่าเราอยู่ที่นี่เราต้องได้อะไรกลับบ้านติดไม้ติดมือหน่อยอะไรอย่างเงี้ย cert อะไรที่มันดูเก๋ๆนะ
ให้แบบ แม่คะหนูเรียนจบวันนี้มา <laughs> ก็คือเรียนต่อทั้ง
จริงหนูเรียนจบหนูมี cert นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็คือเรียน
สองอันนี้
ทั้งคู่
ต่อใช่ก็ยัง enjoy แล้วก็ยังเรียนต่อใช่
เรียนต่อแล้วใช่ ใช่ค่ะ
ให้รีวิวเรื่องการทำงานบ้างดีกว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยรู้สึกโอเคไหม
การทำงานนะคะเฟนก็ทำงานในครัวเพราะว่าเราเรียนในครัวเนาะ
อือฮึ
เราก็รู้สึกว่าโอเคคือช่วงแรกๆอ่ะมันก็จะต้องมีการปรับตัวบ้างพอหลังแบบ3
อืม
เดือน6 เดือนเรารู้สึกเราโอเคละเรารู้สึกว่าไปทำงานเรา happy มีความสุขแล้วการทำงานอะก็ทำให้เรามี pocket money ได้ใช้เพิ่มนะคะ
สำหรับของตังเมใช่ไหมเรียนภาษาเรียน5วันต่อสัปดาห์เรียนวันละ4ชั่วโมงปุ๊บแล้วเราทำงานเนี่ยตก week ละ24ชั่วโมงมันหนักไหม เราว่ามันอยู่ที่วินัยของแต่ละคนมากกว่ามันหนักไหมมันก็หนักแหละแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราก็ยัง enjoy บวกกับงานที่เราทำอะค่ะเมย์ทำเป็นร้านคาเฟ่แล้วเราทำเป็นตำแหน่ง all rounder ซึ่งตำแหน่งเนี้ยเราชอบมากคือมันทำให้เราแบบพัฒนา skill หลายอย่างมาก all rounder ของร้านเราอะคือทำแทบทุกอย่างทำเค้กทำ
อืม
dough เสิร์ฟลูกค้ารับลูกค้าเก็บโต๊ะล้างจานทำกาแฟปิดร้านเปิดร้านคือทำเยอะมากแล้วทีนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยหนึ่งอะเราได้พัฒนา skill ภาษาการฟังการพูดเพราะว่าเราต้องรับลูกค้าและคุยกับแบบคนในร้านแล้วก็สองก็คือ skill ของการทำงานแล้วก็ระบบการทำงานเป็นทีมคือทุกอย่างมันโอเคอะสำหรับเราเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราไปทำงานเรา enjoy
คือจริงๆเรารู้สึกว่าการทำงานที่เนี่ยมันได้ประสบการณ์ชีวิตเพิ่มขึ้นด้วยแบบเราได้พัฒนาตัวเองในหลายๆด้าน skill ด้านการทำงานละหนึ่งแล้วก็ skill การอยู่ร่วมกับคนอื่นแล้วก็ skill ด้านภาษาก็คือมาครบแบบ
สำหรับคำถามข้อสุดท้ายนะคะก็คืออยากให้สรุปว่าสำหรับทุกคนเนี่ยบริสเบนยังน่าอยู่ไหม
ยังได้อยู่ไหมคะ
อ่า
เอาของเราก่อนนะรู้สึกว่ามันยังน่าอยู่อย่างที่บอกค่ะว่าแล้วแต่คนชอบอากาศด้วยคืออากาศที่เนี่ยคล้ายๆไทยมันก็มีร้อนบ้างเย็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเย็นกว่าที่ไทยตอนที่หน้าเย็นหน้าเย็นคือ
เย็นกว่า
หน้าหนาว
อะไรหน้าหนาว <laughs> หน้าชาเลย
<laughs> เออนี่ก็เห็นด้วยเรื่องอากาศเพราะว่าถ้าเราทนอากาศร้อนที่ไทยได้ยังไงเราก็ทนที่บริสเบนได้แน่นอน
อืม ใช่
อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบที่นี่ก็คือการขนส่งพอรู้สึกว่าเดินทางง่ายอยู่ไทยอะรู้สึกว่าจะไปไหนมาไหนต้องขับรถแต่อยู่เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีรถก็ได้
อืม อ่า จริง
จริง
เพียงแค่เรามี
บัตร บัตรมีโฮสคา
โกกา ร์ดมี Go Card อะทุกคนเราสามารถไปได้ทุกที่
นะคะแล้วมันได้ทุกที่แล้วนี่ได้ตั้งแต่แบบว่ารถบัสรถไฟเรือ
สามอย่างเนี้ยคือสามารถไปทั่วควีนแลนด์ได้เลยอะแล้วก็อันนี้อีกนะ
เออ จริง
เวลาเรา tap ใช่ปะมันจะเป็นการเหมารอบอธิบายดิอธิบายดิ
ใช่เฮ้ยเรื่องนี้ยาวทุกคนถ้าใครอยากรู้วิธีการใช้บัตร
เออคอมเมนต์ไว้
Gold Card ให้อย่างคุ้มค่านะคะคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเฟนจะทำคอนเทนต์เป็นแบบว่าพาเที่ยว1วันโดยการใช้บัตร
คอมเมนต์ไว้
Gold Card น่าอยู่ค่ะ
น่าอยู่เหมือนกันค่ะ
กดไลค์ค่ะเย้
ยังน่าอยู
อากาศดี่มากทุกคน
คือแบบอย่างวันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่
ตอนนี้เรา happy
New Farm Park นะคะ ก็คือเป็นสวนสาธารณะที่บรรยากาศดีมาก
lively มากทุกคนพาหมามาเดิน
ใช่ ตาเราล็อกแรกไม่ใช่อะไรนะ
หมาเขาน่ารัก
หมาน่ารัก บางทีเจ้าของก็น่ารักด้วยอ้าย
ใครที่อยากมาอยู่บริสเบนนะคะ อย่าลืมติดต่อ EduYoung นะปรึกษาพี่ๆได้เลยค่ะ
ถ้าใครสนใจอยากจะมาเรียนแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่บริสเบนหรือออสเตรเลียนะคะก็สามารถ
ที่ไหนก็ได้ในเมือง
ติดต่อได้เล้
เอ
ย
ยพี่ๆเขาดูแลดีมากๆค่ะ ชีวิต happy มีความสุขแน่นอน
ค่ะ ใช่ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กด
กด Subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะคะ
subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย